สวัสดีครับกิติช่อง ThaiTime Channel ครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจากการถ่ายทำบ้านก็ขับรถผ่านมากิโลเมตรที่56นะฮะก็บอกว่า ก่อนคืออยู่ในอ่างทองอ่ะอยู่ในติดถนนสายเอเชีย เนี่ยบรรยากาศถนน รถวิ่งมาจากโน่นเลย จากเหนือลงมาถึง อ่างทองในตำบล ก็เรียกตำบลตลาดกรวดนะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองติดถนนสายเอเชียครับกิโลเมตรที่56ครับปักหมุดไว้เลยนะมาที่บ้านหุ่นเหล็กจะเห็นว่าคนเยอะมากเลยนะ นี่ฮะคนเยอะมากแล้วดูลานรถจอดด้านหน้านะมีลานจอดรถกว้างขวางเลยครับ นอกจากบ้านหุ่นเหล็กแล้วนะจะมีอีกหลายอย่างอย่างเช่นกาแฟสดโอ้โหอร่อยมากอยู่ในบ้านหุ่นเหล็กแล้วมีตรงนี้ฝั่งนี้ก็มี ก๋วยเตี๋ยวรถอยู่ฝั่งนู้นนะก๋วยเตี๋ยวรถอยู่ข้างนอกเลยแล้วก็มีร้านซุ้มกับ อาหาร ก็ไม่รู้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจดูบ้านหุ่นเหล็กของพี่อเนกครับไปด้านในเลยครับ ครับพอเพื่อนๆจอดรถนะมีลานจอดรถกว้างขวางนะจอดรถขวางนี้นะ พอเสร็จแล้วก็มาที่ตรงซุ้มเลยตรงนี้มีบริการโอ้โหเนี่ยซุ้มประตูทางเข้านะมีทางเข้าที่เดียว ทางเข้าที่เดียวแล้วก็มีมาซื้อตั๋วบริการตรงนี้พาลูกพาหลานมาเข้ามาตรงนี้เลยครับซื้อตั๋วเดี๋ยวเราไปข้างในดีกว่าครับบ้านหุ่นเหล็กของพี่อเนกครับ ตอนนี้กิติมาถึงตรงซุ้มประตูแล้วนี่ก็บอกเลยนะก็มีเวลาบอกเพราะ9โมงถึง5โมง9โมง5ถึง5โมงเย็นนะโอ้โหมีประตูเปิดเข้าอย่างนี้เลยโอ้โหบรรยากาศข้างในไม่รู้จะเป็นยังไงนะก็เขียนว่าอย่างนี้เลยนะนี่คือบ้านหุ่นเหล็ก Facebook ก็มีนะฮะเข้าไปดูได้นะฮะแล้วก็มีจะเป็นพวกคุณหนูคุณน้องชอบตอนนี้ ลูกค้าพี่อเนกกำลังเดินออกมาเนี่ยมาถึงพอเพื่อนๆมาถึงตรงนี้ก็ซื้อตั๋วตรงนี้เลยครับเขาเขียนไว้เลยว่า Welcome to บ้านหุ่นเหล็กนี่ไงนี่ ราคาตั๋วนะ60 บาทเด็ก30 บาทเอง ถูกมากๆส่วนสูง <laughs> ก็มีการวัดด้วยแล้วเคยแอบอ้างมีการวัดด้วยมาถึงก็เคาะประตูตรงนี้ฮะเคาะตรงนี้ แล้วก็ซื้อตั๋วตรงนี้เฮ้ยนี่ก็ไม่ต้อนรับเราไงเนี่ยเปิดนิดนึงเปิดนิดนึง สวัสดีครับนี่ฮะมีพนักงานนั่งรอตรงนี้นะครับซื้อตั๋วทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
9 โมงค่ะ ถึง 5 โมงเย็น
ก็ ทุกวันเลย
ทุกวันค่ะ
เสาร์อาทิตย์ไม่มีการเลทเวลา
เสาร์อาทิตย์ก็จะปิด6 โมงเย็นค่ะ
ครับนี่คือน้องที่นั่งรอรับบริการแก่ลูกค้านะครับเดี๋ยวกิติไปดูข้างในดีกว่าวันนี้ ขอบคุณมากนะที่ให้โอกาสสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปข้างในเลยท่านผู้ชมเรา survey ตรงนี้โอเคนะ โอ้นี่คนเยอะนะวันนี้ขนาดวันจันทร์นะท่านผู้ชมเนอะคุณพ่อคุณแม่พาเด็กมานี่บรรยากาศด้านในนะ จะมีหุ่นนี่เขาบอกว่า อันนี้คือป้ายนี้ก็บอกนะฮะ ชี้ไปข้างบนนี่คือไปดาวอังคาร ขวานี่ขวาไปกรุงเทพซ้ายเชียงรายร้านค้าร้านกาแฟอยู่นี่ฮะร้านกาแฟอยู่นี่ก็ชี้ตรงนี้ป้ายอย่างนี้เลยฮะโหพี่เขามุกขำๆด้วยฮะ นี่ฮะบรรยากาศนี่เจอข้างหน้าก่อนเลยนี่รถเมล์คันใหญ่โอ้โห โอ้โหเนี่ย มีหุ่นหลากหลายเลยครับมีทุกอย่าง นี่คือบรรยากาศ เดี๋ยวเราเข้าไปในนี้ดีกว่าครับเขาบอกว่า เชิญชมหุ่นด้านในครับโอ้โหท่านผู้ชม <laughs> วันนี้ขอเป็นเด็กสักวันนะฮะเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยชอบมาเลยที่นี่ บ้านหุ่นเหล็กอยู่ในอ่างทองนะครับมีที่เดียวในจังหวัดอ่างทอง ที่ทำแบบบ้านหุ่นเหล็กเนี่ยเดินสำรวจนิดนึงฮะ นี่ตัวน้อยๆฮะนี่ตัวน้อยๆ คือมีเยอะมากเลยฮะของพี่อเนกเนี่ยเขาทำจัดสร้างจัดทำโชว์เนี่ยมีเยอะมากเลย โอ้โห นี่คือสุดยอดจริงฮะมี ทุกอย่างเกี่ยวกับ คือมีหุ่นยนต์ทุกอย่างเลยมีสไปเดอร์แมนมีโอ้โหนี่กิติไม่รู้จักหมดแต่เนี่ยเพื่อนๆดูเองครับดูเองครับ นะซึ่ง โอ้โหนี่ฮะเพื่อนๆดูเองว่ามันคืออะไรบ้างครับโอ้โหอ่ะถ่ายห่างๆแล้วกัน เนี่ยฮะโอ้โหมุมสุดยอดจริงนะโอ้โห นี่ฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมดู นี่คือโรงเก็บหุ่นโดยเฉพาะของพี่อเนกนะครับ โอ้โหนี่นะจังหวัดอ่างทองดูชั้นบนก็มีนะท่านผู้ชมดูชั้นบนขึ้นข้างบน
แต่มีร่มให้ยืน อากาศร้อนๆไปนั่งพักในห้องแอร์ได้นะครับเป็นห้องแอร์ของยุโรปเข้าไปเลย อยู่ข้างหลังว่าห้องแอร์ ห้องแอร์อยู่ด้านหลัง
อันนี้มุมคุณหนูคุณน้องฮะอันนี้คือหยอด
แก้วน้ำ
น่าจะเป็นหยอดเหรียญได้นะท่านผู้ชม
ในห้องแอร์ได้เลยครับ
โอ้โหหุ่นทุกตัวนี่เยอะมากฮะบรรยายไม่ถูกอันนี้ก็บอกว่า
เรามีสไลเดอร์สำหรับเด็กโตด้วย
ตู้แลกเหรียญ อยู่ ตรงนี้นะฮะ เนี่ยท่านผู้ชมดูนะโอ้โหอะไรกันเนี่ยบ้านหุ่นเหล็กเนี่ยถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ท่านผู้ชมดู เดี๋ยวเรา คือเดินรอบตัวนอกอันนี้สไปเดอร์แมนนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหนี่นอนอยู่บนรถเลย ขนาดรถนะฮะท่านผู้ชมดูนะ คือเหล็กเนี่ยที่เขาทำเนี่ยคือทุกชิ้นส่วนของ เหล็ก ของเหล็กที่เขาเรียกออกมารีไซเคิลใหม่ แต่ผมดูแล้วน่าจะเป็นเหล็กใหม่นะ ถ้าเหล็กเก่าเนี่ยคงไม่รู้นะเอาเป็นว่าน่าจะเป็นเหล็กใหม่ หรืออะไรไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยคุยกับพี่อเนกอีกทีนึงนะโอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมสไปเดอร์แมนโอ้โหเนี่ย สุดยอดเลยครับเสียดายไม่มีคนถ่ายรูปให้ นี่บรรยากาศภายในบ้านหุ่นเหล็ก ฝั่งนี้มีห้องน้ำด้วยนะมีฝั่งนี้ห้องน้ำผู้ชายนี่ห้องน้ำผู้หญิง นะมีห้องน้ำแล้วก็มีหุ่นโห นี่ฮะดู วันนี้วันจันทร์นะคนอาจจะน้อยไปนิดนึงนะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี่น้องๆหนูๆจะเยอะมากเลยโอ้โหนี่อันนี้ ขับเคลื่อนได้นะที่เห็นนะคือขับเคลื่อนได้มี เป็นเครื่องยนต์มีเครื่องยนต์บังคับได้ขับเคลื่อนได้ตัวนี้ โอ้โหแต่ละตัวนะ คือสัตว์ประหลาดทุกตัวนะอยู่ในบ้านหุ่นเหล็กของพี่อเนกหมดเลยครับเดี๋ยวเราไปชม ไอ้รอบบรรยากาศ
ให้ทั่วทุกห้องเลย รถเข้าไปนั่งได้นะครับทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์
อันนี้คือในโรงขนาดใหญ่นะโอ้โหในโรงดูท่านผู้ชมมีทุกอย่างเลยนะ โอ้โหนี่ ตัวอะไรนี่น้องๆหนูรู้จักนะ เนี่ยรู้จักไม่ต้องบอกบรรยายนะเพราะว่า รู้จักไม่หมดครับ นี่โค้ดไรเดอร์โอ้โหนี่รูปนี้นะกิติชอบมากเลยนะ โค้ดไรเดอร์แล้วก็มีรูป รถมอเตอร์ไซค์ ของโค้ดไรเดอร์หลากหลายต่างๆให้เห็นนะท่านผู้ชมดูนะ นี่ฮะ โอ้โห นี่นะท่านผู้ชมนี่คือในโรงนะฮะในโรงคือพื้นที่ใหญ่มากเลยที่ก็จัดโชว์นะ จัดการแสดงจัดโชว์นะคือใหญ่จริงนะผมก็ไม่รู้ ถ้าเกิดว่ามากลางแจ้งนะโอ้โหมีร่มให้ยืมด้วยมีร่มให้ยืมแล้วก็มาคืนตรงนี้ฮะจุดฟรีเลยตรงนี้ครับ มุมนั้นคือข้าวร้านกาแฟด้านหลังเดี๋ยวเราสำรวจแถวนี้ก่อนระแวกนี้ก่อนคือ บอกตรงว่ามันเยอะแล้ว กิติไม่สามารถอธิบายเพื่อนๆได้หมดว่า หุ่นเหล็กเนี่ยชื่ออะไรบ้างก็ชื่ออะไรบ้างคือมันเยอะจริงอ่ะเพื่อนๆดูเองอ่ะคงรู้จักนะฮะน้องๆหนูๆรู้จักแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาเดินสำรวจเดินมาด้านกว้างขวางด้านขวาเมื่อกี้เราเดินขวางซ้ายนะ ขอสำรวจนิดนึงโอ้โหนี่ฮะมีหัว เขาบอกว่ามีจำหน่ายด้วยนะนี่หัวฮะ ดูแต่ละชิ้นนะโอ้นี่ลิงฮะ กอริลล่าโอเคครับ แมมมอสก็มีฮะอยู่บนหกนี่อยู่บนรถลากเลยรถพ่วงเลย นี่ฮะ แมมมอสนี่ลากมาเลยความตัวใหญ่ ก็น้องๆหนูๆคงดูหลายช่องแล้วนะครับวันนี้ก็ช่องบ้านนอกดาว Channel ก็จริงๆแล้วถ่ายเกี่ยวกับบ้านนะมันไม่ก็ผ่านแล้วก็เอามาฝากน้องๆหนูๆนะลองดูนะฮะนี่คือ ใหญ่จริงๆฮะโอ้โหนี่ครับตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเขาจัดจำหน่ายด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครอยากได้ชิ้นไหนเนี่ยเขาบอกโอ้โหนี่จำหน่ายด้วย ใหญ่จริงๆฮะไม่รู้จะเดินสำรวจยังไงดูฮะดู เป็นดงเลยครับท่านผู้ชมนี่ถึงใหญ่ไม่ใหญ่ดูก่อน ใหญ่จริงๆแล้วก็พี่ก็ดูแลอย่างดีนะท่านผู้ชมดูนะ ดูแลอย่างดีนะ เรื่องขึ้นสนิมเนี่ยคงคือเขาดูแลอย่างดีนะเขา ป้องกันสนิม รู้เลยครับเพราะว่ามันใหม่สดอยู่ตลอดเวลาครับ นี่ โอเคนะครับ คือทุกรูปแบบที่เราเห็นในภาพยนตร์ นะก็จะอยู่ที่นี่เลยครับบ้านหุ่นเหล็กของพี่อเนกโอ้โหใหญ่จริงๆครับอันนี้ทรานฟา เขาเรียกชื่อออปติมัส พลางออปติมัสพลางโอ้โหไม่รู้ออกเสียงถูกไหมพูดน้องๆไม่ได้นี่เจอแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหนี่ ชื่ออะไรแล้วนะ น้องๆช่วยคอมเมนต์หน่อย กิติลืมแล้วเพราะไม่ดู ไม่ก็ได้ดูบ่อยเป็นรถของพระเวลาแปลงร่างแล้วก็จะเป็นรถของพระเอกน่า นี่ฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะพี่อเนกแกคิดไปได้ไงนะนี่คือคนไทยรุ่นใหม่เลยนะ โอ้โหผมเจอหมายเลขแล้ว ไม่ใช่ป้ายหวยนะ ก็บอกว่า ก็คือเขียนยี่ห้อแล้วเขียนหมายเลขไว้ได้นะ2698 698น่าลุ้นน่าลุ้น นึกไม่ออกว่าตัวนี้ชื่ออะไร จริงๆฮะนึกไม่ออกจริงว่าตัวนี้ชื่ออะไรแล้วลืมแล้ว โอ้โหมันไม่ใช่เหมือนคุณหนูคุณน้องอ่ะเก่งนะ เป็นรถของพระเอกเวลาแปลงร่างอ่ะ ตัวนี้จะควบพระเอกเลย ส่วนตัวนี้คือเป็นหัวหน้า นี่คือหัวหน้าในหนัง นี่คือบ้านหุ่นเหล็กครับนี่ ตรงนี้เลยครับท่านผู้ชม ครับวันกิติเที่ยวมาทั้งวันแล้วครับบ้านหุ่นเหล็กในจังหวัดอ่างทองโอ้โหรู้สึกร้อนแต่ว่ามีห้องแอร์อยู่ข้างในด้วยเดี๋ยวก็มีร้านนี้นะกาแฟสดโอ้โหนี่บริการร้านกาแฟสดเดี๋ยวเราไปกินร้านกาแฟสดว่ารสชาติจะเป็นยังไงท่านผู้ชม นี่ฮะร้านกาแฟสด